ในบรรดาหนังไซไฟ horror น้อยเรื่องนักที่จะมีอายุยืนยาว และยังคงสร้างความตื่นเต้นได้เท่าแฟรนไชส์ Predator และวันนี้ผู้กำกับที่ปลุกชีพมันด้วย Prey กำลังจะพาเราไปในทิศทางใหม่ที่บ้าคลั่งกว่าเดิม นี่คือ Predator Badlands ลืมกฎเดิมๆที่คุณเคยรู้ไปได้เลย ครั้งนี้เรื่องราวไม่ได้อยู่ที่มนุษย์ผู้ถูกล่าอีกต่อไป แต่เรากำลังจะเจาะลึกเข้าไปในโลกของ ยูจาหรือ Predator โดยตรง Badlands พาเราไปสู่โลกอนาคต บนดาวเคราะห์ที่ห่างไกล ที่ซึ่งเผ่าพันธุ์นักล่าที่เก่งกาจที่สุดในจักรวาล ไม่ใช่ผู้ล่าเสมอไป เราจะได้รู้จักเดรก Predator หนุ่ม ผู้ถูกขับไล่ออกจากเผ่าเพราะความอ่อนแอ เขาต้องออกเดินทางสุดอันตรายเพื่อกอบกู้ศักดิ์ศรีและตามหา คู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุด แต่สิ่งที่ทำให้การเดินทางครั้งนี้ไม่เหมือนใคร คือการที่เขาต้องพบ มีพันธมิตรที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ นั่นคือเธีย หุ่นแอนดรอยด์สาวจากบริษัท เวนแลนด์ยูทานีผู้ชาญฉลาด ลองจินตนาการถึง The Mandalorian ผสมกับคู่หูที่ดุดันและเทคโนโลยีสุดล้ำดูสิ แดน เททเทนเบิร์กผู้กำกับ ได้ขยายสเกลของแฟรนไชส์นี้ออกไปสู่ระดับ Cosmic Adventure ดาวเคราะห์ดวงนี้คือดินแดนแห่งความเจ็บปวด ที่ทุกอย่างต้องการฆ่าไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์หรือแม้แต่ Predator ด้วยกันเอง นี่ไม่ใช่แค่การเอาตัวรอด แต่มันคือการเดินทางข้ามทุ่งรกร้างที่เต็มไปด้วย Predator สายพันธุ์ที่โหดร้าย ยิ่งกว่าและภัยคุกคามที่ไม่เคยปรากฏบนโลก ความน่าติดตามอยู่ที่เราจะได้เห็นเดรก Predator ที่ครั้งหนึ่งเคยอ่อนแอ ต้องใช้ไหวพริบและเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อต่อสู้กับเผ่าพันธุ์ตัวเองที่โหดเหี้ยมกว่า สโลแกนของหนังคือ ที่นี่ คุณไม่ใช่ผู้ล่า คุณคือเหยื่อ เคมีระหว่าง Predator และ Android เป็นหัวใจของเรื่องฉากที่ทั้งคู่ต้องต่อสู้ร่วมมือ ดูเป็นธรรมชาติอย่างน่าประหลาดมีทั้งแอคชั่นที่สุดดุดัน และความตลกขบขันแบบแปลกๆที่ทำให้คุณได้หัวเราะท่ามกลางความโหดร้าย ฉากต่อสู้ระยะประชิดในเรื่อง คือของจริง มัน ดิบ มัน และรวดเร็ว และอาวุธของพวกโยธา ก็ไม่เคยทำให้เราผิดหวัง Predator Badlands คือหนังที่กล้าก้าวออกจากกรอบเดิมๆของแฟรนไชส์โดยนำเสนอเรื่องราวการผจญภัย ที่พาเราดำดิ่งสู่ตำนาน และวัฒนธรรมของ Predator อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน คำถามเดียวคือ ในภารกิจที่เต็มไปด้วยความตายนี้ เดรกจะพิสูจน์ตัวเองได้หรือไม่ และแอนดรอยที่ร่วมเดินทางไปกับเขา มีแผนการอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังความช่วยเหลือครั้งนี้ ถ้าคุณพร้อมสำหรับการผจญภัยที่ทั้งโหดเหี้ยมและเต็มไปด้วยเรื่องราวเบื้องหลังของนักล่าที่ยิ่งใหญ่ อย่าพลาด Predator Badlands มันคือบทพิสูจน์ใหม่ของแฟรนไชส์นี้บนจอภาพ